สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สิบ นะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่เนาะ ก็แนวทางหุ้น ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ ปิดไหมนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของ ของทางเราเนาะทางเราก็คือสองวันแต่ว่า ทางหุ้นไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับพี่เนาะถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับเนาะ หุ้นนิเคอินะครับเช้าผมให้แปดกับสี่ผลที่ออกเจ็ด สี่ สองกับสาม เก้าพี่ๆดู ผิดเลขแปดกับเลขเจ็ดทั้งนั้นละสามตัวตรงนะครับใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่ สองตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนรอบบ่ายให้ศูนย์กับหกผลที่ออกหนึ่ง สอง แปด สี่ เจ็ดอันนี้หลุดไปสอง แปดเน้นเช้าเนาะเนี่ยมาบ่ายนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับผมรอบบ่าย ส่วนแนวทางในวันที่สิบนะครับท่านใดชื่นชอบเช้าหรือบ่ายเนาะก็ขอให้ ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม เช้าผมให้ไปที่เลข สี่แล้วก็เลขแปดนะครับพี่ๆเนาะสี่กับแปดเนาะรูดที่ รูดที่แปดนะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้านะครับ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้านะครับสามตัวสี่ แปด เก้านะครับ แปด เก้านะครับผมแล้วก็ สี่ เก้านะครับ ในหุ้นรอบเช้าเนาะก็ประมาณนี้นะครับให้สี่กับแปดนะครับตัวเจาะก็จะเป็นที่แปด สอง แปด เก้าแล้วก็สี่ เก้า ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆเนาะรอบบ่ายเนี่ยผมให้ไปที่เลขหนึ่ง กับเลขห้านะครับรูดที่ อืม เดี๋ยวนะครับหนึ่งกับสามนะครับพี่ๆหนึ่งโทษทีนะครับ หนึ่งกับสามเนาะอันนี้เลขสาม หนึ่งกับสามรูดสามนะครับ สาม ห้า สาม หก สาม แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปดนะครับสามตัวหนึ่ง สาม ห้า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆน้องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ